ยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube ของฉัน Thai Iron Wing เครื่องบินขับไล่ J สิบหก ของจีนขุมกำลังการรบแบบ multirole ยุคที่ สี่จุดห้า รีวิวเชิงลึก ประวัติศาสตร์ คุณสมบัติสมัยใหม่ ความสามารถด้านการโจมตี ข้อมูลจำเพาะและบทบาทในยุทธศาสตร์ ขีดขีดขีด บทสรุปเซเนียง J สิบหก เซินหยาง J สิบหก คือเครื่องบินขับไล่โจมตีแบบ สอง ที่นั่ง สอง เครื่องยนต์ที่พัฒนาโดยจีนเพื่อเป็น ฟอลังเกอร์ สายพันธุ์ใหม่ ที่ผสมผสานโครงสร้างแข็งแรงของตระกูล เอส ยู ยี่สิบเจ็ด เจ สิบเอ็ด เข้ากับอิเล็กทรอนิกส์สมัยใหม่ เรดาร์ AESA เครื่องยนต์ ดับเบิลยู เอส สิบ ที่ผลิตภายในประเทศและระบบการรบเครือข่ายขั้นสูงจุดเด่นของ J สิบหก คือระยะทางไกลบรรทุกอาวุธได้มากบินได้นานและมีความยืดหยุ่นสูงสามารถทำหน้าที่ได้ทั้งการโจมตีทางอากาศ การโจมตีภาคพื้นการทำลายระบบป้องกันภัยทางอากาศของข้าศึก ซีด และปฏิบัติการโจมตีทางทะเล นอกจากนี้ยังมีรุ่นพิเศษคือ เจ สิบหก ดี ซึ่งเป็นเครื่องบินสงครามอิเล็กทรอนิกส์ Electronic Attack ที่พัฒนาเพื่อทำลายหรือรบกวนเรดาร์และระบบสื่อสารของฝ่ายตรงข้าม ซึ่งบทบาทนี้มีความสำคัญอย่างมากในยุทธการสมัยใหม่ ขีดขีดขีด หนึ่ง ที่มาขององค์การพัฒนาทำไมจีนต้องสร้าง J สิบหก ในช่วงต้นศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด กองทัพอากาศปลดแอกประชาชนจีน พี แอล เอ เอ เอฟ พบว่ากองทัพจำเป็นต้องมีเครื่องบินโจมตีที่ทันสมัยกว่ารุ่นเก่าอย่าง คิว ห้า และ เจ เอช เจ็ด ที่เริ่มล้าสมัยและไม่สามารถตอบโจทย์สงครามยุคใหม่ที่ต้องพึ่งพา อาวุธปล่อยนำวิถีระยะไกลระบบเชื่อมโยงข้อมูลและการทำสงครามอิเล็กทรอนิกส์ จีนมีประสบการณ์ยาวนานกับตระกูล เอส ยู ยี่สิบเจ็ด และ เอส ยู สามสิบ จากรัสเซียซึ่งต่อยอดมาเป็น J สิบเอ็ด และ เจ สิบเอ็ด บี ที่ผลิตในประเทศดังนั้นวิศวกรจีนจึงเลือกใช้แนวทาง สร้างรุ่นใหม่บนโครงสร้างที่พิสูจน์แล้ว โดยดัดแปลงสูตร สามสิบ เอ็ม เค เค ที่เคยนำเข้ามาเป็นพื้นฐานและปรับปรุงระบบทุกด้านให้ทันสมัย กลายมาเป็น J สิบหก เครื่องบินลำแรกเริ่มบินทดสอบราวต้นทศวรรษ สองพันสิบ และเข้าประจำการช่วงกลางทศวรรษเดียวกัน ปัจจุบันเชื่อว่ามีการผลิตแล้วหลายร้อยลำ และเป็นกำลังหลักด้านโจมตีทางอากาศของจีนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ขีดขีดขีด สอง โครงสร้างและการออกแบบ ฟอลังเกอร์ จีน ที่ถูกปรับโฉมใหม่ รูปร่างภายนอกของ J สิบหก ยังสะท้อน ดี เอ็น เอ ของตระกูลฟลังเกอร์อย่างชัดเจนได้แก่หางคู่ตั้งตรง Twin Vertical Tail ปีกกว้างผสานลำตัว Blended Wing Body และช่อง ไอ ดี คู่ขนาดใหญ่แต่ J สิบหก มีการปรับปรุงหลายด้านได้แก่ ห้องนักบินสองที่นั่งเรียงกัน ตันเดม นักบินด้านหน้าเน้นการบังคับบินและการรบอากาศสู่อากาศ ส่วนผู้ควบคุมระบบอาวุธด้านหลัง ดับเบิลยู เอส โอ ทำหน้าที่จัดการเซ็นเซอร์เรดาร์อาวุธปล่อยและระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ วัสดุคอมโพสิต ใช้วัสดุผสมสมัยใหม่มากขึ้นเพื่อลดน้ำหนักและเพิ่มความทนทาน ปีกและจุดแขวนอาวุธจำนวนมาก สามารถติดตั้งอาวุธปล่อยนำวิถี และระเบิดได้หลากหลายชนิดรวมถึงติดตั้งพออดสำหรับเป้าหมายและการรบกวนสัญญาณ ขนาดตัวเครื่อง ความยาวเครื่องหมายตัวหนอน ยี่สิบเอ็ดจุดเก้า เมตร กางปีกเครื่องหมายตัวหนอน สิบสี่จุดเจ็ด เมตร ความสูงเครื่องหมายตัวหนอน หกจุดสามหก เมตร น้ำหนักวิ่งขึ้นสูงสุดเครื่องหมายตัวหนอน สามสิบห้า ตัน ขนาดเหล่านี้จัดว่าใหญ่กว่า multirole fighter ทั่วไป ทำให้สามารถบรรทุกเชื้อเพลิงและอาวุธได้มาก ขีดขีดขีด สาม เครื่องยนต์และสมรรถนะ เจ สิบหก ใช้เครื่องยนต์ ดับเบิลยู เอส สิบ เอ บี ไทฮัง ที่จีนพัฒนาเองแทนการพึ่งพา เอ แอล สามสิบเอ็ด เอฟ จากรัสเซียเครื่องยนต์แต่ละเครื่องให้แรงขับราว หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย กิโลกรัม สองหมื่นเก้าพัน แอล บี เอฟ เมื่อใช้ Afterburner สมรรถนะที่คาดการณ์ ความเร็วสูงสุดเครื่องหมายตัวหนอนแมทสอง ราว สองพัน ถึง สองพันสองร้อย กิโลเมตร ชั่วโมง เพดานบินเครื่องหมายตัวหนอน หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน เมตร พิสัยบินเครื่องหมายตัวหนอน สามพัน กิโลเมตร โดยไม่เติมเชื้อเพลิงกลางอากาศ อัตราการไต่สูงและความสามารถบินระยะไกล เหมาะกับภารกิจโจมตีเชิงลึก ขีดขีดขีด สี่ ระบบอิเล็กทรอนิกส์และห้องนักบิน สิ่งที่ทำให้ เจ สิบหก แตกต่างจาก เจ สิบเอ็ด รุ่นก่อนคือระบบอิเล็กทรอนิกส์สมัยใหม่ได้แก่ Radar AESA Active Electronically Sky Array ตรวจจับเป้าหมายได้หลายเป้าพร้อมกัน มีความทนทานต่อการรบกวนสูง และสามารถใช้เป็นอาวุธสงครามอิเล็กทรอนิกส์ในตัว ระบบเชื่อมโยงข้อมูล Data Link สามารถแลกเปลี่ยนข้อมูลกับเครื่องบินเตือนภัยล่วงหน้า เอ ดับเบิลยู เอ ซี เอส เครื่องบินไร้คนขับและหน่วยควบคุมภาคพื้นดิน ห้องนักบินแบบ Glass Cockpit ใช้จอแสดงผลหลายหน้าจอ เอ็ม เอฟ ดี ปุ่มควบคุม HOTAS Hand on Throttle and Stick และระบบช่วยการรบขั้นสูง ระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ อี ดับเบิลยู Suite มีเครื่องรบกวนสัญญาณ อี ซี เอ็ม Pod และการเคลือบลดการสะท้อนเรดาร์ RAM Coating เพื่อลดการตรวจจับ ขีดขีดขีด ห้า อาวุธและความสามารถโจมตี เจ สิบหก ถูกออกแบบให้เป็นเครื่องบินโจมตีแบบ multirole ที่แท้จริง โดยสามารถติดตั้งอาวุธได้หลายประเภท อากาศสู่อากาศ จรวด พี แอล สิบสอง ต่อเพตลิตลบสิบห้า บี วี อาร์ สำหรับการรบไกล จรวด พี แอล สิบ ไอ อาร์ สำหรับการรบระยะประชิด อากาศสู่พื้น ระเบิดนำวิถีเลเซอร์และ จี พี เอส จรวดนำวิถีทำลายเรดาร์ อาร์ม สำหรับภารกิจซีฟ จรวดโจมตีเรือเช่น วาย เจ แปดสิบสาม เค พ่ออดภารกิจ Targeting Pod สำหรับการชี้เป้า อี ซี เอ็ม Pod สำหรับสงครามอิเล็กทรอนิกส์ น้ำหนักบรรทุกสูงสุดราว แปดถึงสิบสอง ตัน ซึ่งมากกว่า multirole fighter น้ำหนักเบาหลายรุ่น ขีดขีดขีด หก รุ่นย่อยโดยเฉพาะ เจ หนึ่งหก ดี เจ สิบหก รุ่นมาตรฐาน เครื่องบินโจมตี multirole สองที่นั่ง เจ หนึ่งหก ดี รุ่นสงครามอิเล็กทรอนิกส์ติดตั้งอุปกรณ์ก่อกวนและต้านเรดาร์แทนอาวุธบางส่วน มีบทบาทใกล้เคียง อี เอ หนึ่งแปด จี Growler ของสหรัฐอเมริกา ขีดขีดขีด เจ็ด ประวัติการปฏิบัติการ J สิบหก เริ่มเข้าประจำการกับ พี แอล เอ เอ เอฟ ช่วงกลางทศวรรษ สองพันสิบ และปัจจุบันประจำการในหลายกองบิน มีรายงานว่ามีจำนวนแล้ว หลายร้อยลำ และใช้ในการฝึกซ้อมรบใหญ่รวมถึงปฏิบัติการลาดตระเวนในทะเลจีนใต้และพื้นที่พิพาท ขีดขีดขีด แปด ยุทธวิธีและการใช้งาน J สิบหก ถูกใช้ในบทบาทหลักได้แก่ โจมตีเชิงลึกและโจมตีทางทะเล ทำลายระบบป้องกันภัยทางอากาศ ซีด เดด ร่วมกับ J สิบหก ดี คุ้มกันกองบินโจมตีด้วยขีปนาวุธอากาศสู่อากาศ สนับสนุนสงครามอิเล็กทรอนิกส์ ขีดขีดขีด เก้า จุดแข็ง บรรทุกอาวุธและบินได้ไกล เรดาร์ AESA และระบบเครือข่ายสมัยใหม่ ห้องนักบิน สอง ที่นั่งแบ่งภาระการรบได้ รุ่น J สิบหก ดี เพิ่มความสามารถทาง อี ดับเบิลยู ขีดขีดขีด สิบ ข้อจำกัด ไม่มีคุณสมบัติ stealth เต็มรูปแบบ เครื่องยนต์ ดับเบิลยู เอส สิบ ยังถูกวิจารณ์ด้านความทนทาน ขนาดใหญ่มีพื้นที่สะท้อนเรดาร์สูงกว่ารุ่นล่องหน ขีดขีดขีด สิบเอ็ด ความหมายเชิงยุทธศาสตร์ J สิบหก ทำให้จีนมีขีดความสามารถในการโจมตีเชิงลึก การคุมทะเลและการรบแบบบูรณาการในระดับภูมิภาค สามารถสร้างแรงกดดันต่อคู่แข่งในเอเชียแปซิฟิกได้อย่างมาก ขีดขีดขีด สิบสอง ข้อมูลจำเพาะ โดยประมาณ ลูกเรือ สอง นาย นักบินบวก ดับเบิลยู เอส โอ เครื่องยนต์ ดับเบิลยู เอส สิบ เอ บี คูณสอง ความเร็วสูงสุด แมทสอง เพดานบิน หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน เมตร พิสัยบิน สามพัน กิโลเมตร น้ำหนักบรรทุกอาวุธ แปดถึงสิบสอง ตัน อาวุธ พี แอล สิบ พี แอล สิบสอง พี แอล สิบห้า วาย เจ แปดสิบสาม เค ระเบิดนำวิถี จรวดอาร์ม และอื่นๆ ขีดขีดขีด สิบสาม บทสรุป J สิบหก ไม่ใช่เครื่องบินล่องหนเช่น J ยี่สิบ หรือ เอฟ สามสิบห้า แต่เป็นม้าใช้งานหนักที่จีนต้องการสำหรับสงครามยุคเครือข่าย ด้วยพิสัยบินไกลบรรทุกอาวุธมาก และระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่ทันสมัย J สิบหก จึงเป็นแกนหลักของกำลังโจมตีเชิงลึกและการปราบปรามป้องกันภัยทางอากาศของกองทัพอากาศจีน อย่าลืมกดไลค์แชร์และติดตามเพื่อชมเรื่องราวปีกเหล็กในประวัติศาสตร์กันต่อ ดูแลตัวเองรักษาสุขภาพแล้วบินไปกับ Thai Iron Wings